เราไปเปิดไพ่คนวันอาทิตย์กันนะครับ เอาละไปดูคนเกิดวันอาทิตย์ไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุตนุคือตัวเราครับเราไปดูกันนะครับไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับตนุเปิดได้ดาวพฤหัสดาวมฤตยูนะครับพฤหัสหมายถึงความสำเร็จนะครับมฤตยูหมายถึงอากาศธาตุแต่ไพ่ใบนี้ผมกลับแปลว่าคือผมไปดูดาวก่อนดาวนี้ดาวพุธเข้าสู่ตำแหน่งวินาศผมเลยมองพฤหัสธาตุดินเป็นภาระ นะครับคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้แบกภาระไว้หลายอย่างนะครับพฤหัสคือครอบครัวภาระครอบครัวครับพฤหัสคือหน้าที่การงานแบกภาระหน้าที่การงานครับภาระมันคือภาระมันถึงหนักหนักหมายถึงความลำบาก ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งกดุมภะการเงินครับการเงินไปได้เสาราหูเสาราหูคือคู่มิตรกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเสาราหูเป็นคู่มิตรกันตกตำแหน่งการเงินนะครับตำแหน่งการเงินช่วงนี้นะครับคนวันอาทิตย์ถ้าคุณมีความเดือดร้อนเรื่องการเงินคุณบ่ายหน้าไปไปหาคนสนิทคนใกล้ชิดเขาช่วยนะ
ค่ะ
เขาช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการไปหยิบยืมการไปขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำหรือเรื่องอะไรใดๆก็ตามนะครับเขาช่วยนะนะครับแล้วก็คนวันอาทิตย์นะครับถ้าเดินทางไกลนะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงิน นะครับถ้าเดินทางไกลนะจะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะครับนี่คือไพ่เจ็ดแปดนะครับเสาราหูเป็นคู่มิตรกันนะครับเจ็ดแปดยังหมายถึงเรื่องของการทำอะไรเสี่ยงๆนะครับคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ถ้าทำอะไรเสี่ยงๆเนี่ยผลลัพธ์มักออกมาดี ไปดูไพ่ใบที่เจ็ดนะครับตำแหน่งความรักปัตตานีนะครับความรักเปิดได้พฤหัสดาวเกตนะครับความรักแบบเลขห้าเลขเก้านะครับเป็นความรักที่สมหวังนะครับ ความรักที่เขาบอกว่าคู่ผัวเมียสัปดาห์นี้นะครับร่วมกันทำบุญจะดี หรือว่าชักชวนกันไปทำบุญจะดีทำความดีทำคุณประโยชน์จะดีความรักที่ไม่ดีระหองระแหงจะกลับมาดีจะมาฟื้นตัวเข้าอกเข้าใจกันพูดจากันด้วยเหตุผลมากขึ้นส่วนคนโสดนะครับสัปดาห์นี้ให้ชวนคู่รักหรือคนที่คุณคบอยู่นะครับเพศตรงข้ามหรือคนที่คุณคบอยู่ให้ไปทำบุญนะครับจะช่วยหนุนเรื่องความรักของคุณครับ ไปดูไพ่ใบที่ที่สิบนะครับตำแหน่งกัมมะการงานนะครับการงานเปิดเปิดได้ดาวราหู ราหูคือธาตุลมนะครับคนวันอาทิตย์นะครับแปลราหูธาตุลมได้สองลักษณะครับลักษณะแรกคือตอนนี้คิดการใหญ่คิดอะไรใหญ่ๆไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือการทำงานสักอย่างหนึ่งตอนนี้คนอาทิตย์นะครับกำลังคิดอยู่นะครับสองนะครับราหูหมายถึงอุปสรรคนะครับคนอาทิตย์นะครับงานใหญ่ก็คิดอยู่แต่ตอนนี้ติดขัดหลายเรื่องบางคนติดเงินทุนบางคนติดเวลาบางคนติดเรื่องของความสามารถความรู้บางอย่างยังไม่มี นะครับคนอาทิตย์นะครับราหูก็เลยกลายเป็นอุปสรรคคิดงานใหญ่คิดการใหญ่แต่ยังไปไม่ถึงไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภเปิดได้ดาวพุธดาวพฤหัสนะครับสี่ห้านะครับสี่ห้านะครับหมายถึงเลขอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นเทวีนะครับถ้าไปขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะดีนะครับสี่ห้าเป็นเลขโชคลาภที่ดีไหมดีปานกลางไม่ได้ดีมากเพราะพระพุธตกตำแหน่งวินาศมันทายดีมากไม่ได้นะครับถ้าไปสมัครงานจะดีไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับความเกื้อหนุน ช่วยเหลือนะครับจากคนที่อาวุโสกว่าอย่างนี้เป็นต้นครับเอาละจบคำทำนายคนเกิดวันอาทิตย์นะครับต่อไปคนวันจันทร์นะครับไปดูคนเกิดวันจันทร์ครับคนเกิดวันจันทร์ชะตาจะฟื้นนะครับเกิดขึ้นวันพฤหัสเป็นต้นไปครับสัปดาห์นี้นะครับส่งผลต่อดวงโชคลาภไหมส่งผลต่อดวงโชคลาภด้วยครับเอาละไปดูไพ่ใบที่หนึ่งนะครับคนเกิดวันจันทร์นะครับวันจันทร์เปิดได้อาทิตย์อังคารพฤหัสนะครับเลขหนึ่ง
ค่ะ
สาม ห้านะครับอาทิตย์คือสิ่งที่คุณตั้งใจอังคารคืออุปสรรคพฤหัสคือความสำเร็จคนวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับพอจะแหย่เท้าลงไปลงมือทำอะไรหรือทำอะไรก็ตามติดขัดตลอดเลยครับไม่ราบรื่นนะครับและมักจะท้อมักจะถอยซะก่อนนะครับคนวันจันทร์สัปดาห์นี้คนวันจันทร์จะเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละครับผมจะบอกคนวันจันทร์ว่าถ้าสัปดาห์นี้คุณตั้งใจทำอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือเรื่องที่จะไปติดต่ออะไรก็ตามนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งแย่อย่าเพิ่งแหยงนะฮะวันพฤหัสดาวพุธเข้าสู่ตำแหน่งราศีกรกฎดวงจะดีฮะคุณอย่าเพิ่งท้อนะครับจะทำอะไรก็ตามคนวันจันทร์นะครับช่วงนี้ทำคุณกับคนก็ไม่ทำคุณกับคนก็ไม่ขึ้นนะครับตอนที่เราดีๆคุณมาขอความช่วยเหลือพอตอนนี้เราแย่ๆหน่อยเราไปขอความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยนะครับหลบหน้ามั่งแหละโทรไม่ติดมั่งแหละส่งไลน์ไม่อ่านมั่งแหละนะครับ ก็เป็นสัจธรรมนะครับอ่าโอเคนะครับไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินนะครับกระดุมพระนะครับการเงินกระดุมพระเปิดได้อาทิตย์ศุกร์นะครับอาทิตย์ศุกร์เขาเรียกว่าคู่สมพลนะครับปลายสัปดาห์นะครับการเงินของคนวันจันทร์จะฟื้นนะครับไม่ว่าจะฟื้นจากการค้าขายการเดินทางครอบครัวนะครับครอบครัวที่ร้อนเป็นไฟปัญหาต่างๆรายจ่ายในบ้านเยอะแยะจะค่อยๆดีขึ้นจะลดลงครับการค้าการขายจะดีขึ้น การดีแบบหกหนึ่งเขาเรียกว่า เงินงานคือเงินเงินคืองานบรรดาสุขมาจากการงานครับมาจากการงานนะครับคนวันจันทร์นะครับเอาละนะครับไปดูตำแหน่งความรักนะครับ ปัตตานีนะครับความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับความรักของคนเกิดวันจันทร์ได้พฤหัสราหูนะครับความรักของคนเกิดวันจันทร์ก็คือราหูกับพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่า ปิดบังสร้างภาพ สิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณได้ยินนั้นมันอาจจะไม่จริงอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักนะครับก็อาจจะปิดบังอะไรคุณอยู่บางอย่างก็อาจจะโกหกอะไรคุณบางอย่างก็ได้นะครับส่วนคนโสดนะครับ คนที่คุณคบหาอยู่นะครับระวังปรากฏการสร้างภาพคุณต้องดูคนดูให้ดีดูให้ถ่องแท้ดูยาวๆนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานนะครับตำแหน่งการงานเปิดได้อาทิตย์จันทร์พุธนะครับโอ้ไพ่ใบนี้ซ้ำกันเลยนะฮะหนึ่ง สอง สี่นะครับอาทิตย์คือสิ่งที่ตั้งใจจันทร์คือ ความราบรื่นพุธคือความสำเร็จหนึ่ง สอง สี่คนวันจันทร์ช่วงปลายสัปดาห์จะมีข่าวดีเรื่องการงาน ทำงานประจำ อะไรที่ทำไม่เสร็จมันก็จะเสร็จนะครับทำงานส่วนตัวก็จะมีออเดอร์มีมีคนมารับจ้างมีคนมาซื้อของมีคนมาว่าจ้าง ดีครับหนึ่ง สอง สี่โดยเฉพาะคนที่ขายของกินคนที่ติดต่อสื่อสารเดินทางต่างๆจะดีนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับ โชคลาภเปิดได้ดาวจันทร์ดาวมฤตยูสองศูนย์โชคลาภแบบนี้ดีไหมดีปานกลางคนวันจันทร์ดวงโชคลาภดีปานกลางผมกลับไปมองดาวพุธเนี่ยดาวพุธเป็นตำแหน่งการเงินของคนวันจันทร์ดีนะฮะคนวันจันทร์นะครับดีนะครับโชคลาภดีนะครับดาวสองศูนย์เป็นดาวเรื่องสุขภาพนะครับคนวันจันทร์นะครับระวังเรื่องท้องเสียนะครับเรื่องของปวดกระเพาะปัสสาวะนะครับแล้วก็ระบบย่อยอาหารนะครับสัปดาห์นี้ให้ระวังสุขภาพตรงนี้นะครับเอาละจบคำทำนายของคนเกิดวันจันทร์นะครับเดี๋ยวไปคนเกิดวันอังคารครับไปดูคนเกิดวันอังคารนะครับพระพุธเดินเข้าสู่ตำแหน่งราศีกรกฎเป็นตำแหน่งพันธุพันธุไปถึงครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่คนวันอังคารสัปดาห์นี้จะมีปากเสียงความขัดแย้งในครอบครัวและก็ญาติผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสครับ ต้องระวังนะครับคนวันอังคารบางครั้งเราพูดไม่ได้คิดสีหน้าสีตาเราบางครั้งเราไม่ได้เก็บอาการนะครับไปดูคนเกิดวันอังคารไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับตนุเปิดได้อาทิตย์จันทร์พุธไพ่ใบนี้ซ้ำนะครับหนึ่ง สอง สี่นะครับคนวันอังคารสัปดาห์นี้นะครับผมจะบอกให้นะว่าปากคุณเป็นสีพยายามใช้ปากให้เป็นประโยชน์นะครับปากคุณเป็นสีหน้าคุณเป็นหน้าหน้าทองวันนี้สัปดาห์นี้คนคนวันอังคารนะครับจะได้รับความเกื้อหนุนความเมตตาดวงชะตาต่างๆราบรื่นไม่ติดขัดนะครับแต่ผู้ใหญ่จะให้โทษจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสและก็ลูกค้าอันนี้ต้องระวังนะครับไพ่หนึ่ง สอง สี่ดีคุณแก้เรื่องนี้ให้ได้รับรองว่าดวงคุณจะดีนะครับไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินนะครับกระดุมพระนะครับการเงินเปิดได้ดาวพฤหัสนะครับและชีวิตจริงพฤหัสก็อยู่ตำแหน่งการเงินด้วยนะครับพฤหัสเป็นธาตุดินหมายถึงการสะสมคนวันอังคารสัปดาห์นี้นะคุณควรจะสะสมเงินไว้บ้างบางคนบอกอาจารย์ไว้ค่าหนูจะกินยังไม่พอเลยคุณเชื่อผมเถอะนะครับว่าคุณสะสมไว้บ้างคุณงดการซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็เหลือเท่านั้นแหละสมมติคุณเป็นคนกินกาแฟในร้านนู่นร้านนี้คุณงดการซื้อกาแฟประหยัดไปห้าสิบบาทก็เก็บห้าสิบบาทนั่นแหละ เก็บถือเคล็ด เก็บถือเคล็ดคุณต้องทำ เขาเรียกเก็บถือเคล็ดนะครับคนวันอังคารนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ จะให้โทษเรื่องการเงินคุณจำไว้นะครับเช่นลูกค้าอาจจะเบี้ยวเงินคุณคุณทะเลาะกันเขายกเลิกออเดอร์อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งความรักนะครับ ตำแหน่งความรักเปิดได้ดาวอังคารราหูอังคารราหูนะครับเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับคนวันอังคารนะครับสัปดาห์นี้นะครับความรักเหมือนเป็นคู่ศัตรูนะครับมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งเห็นอะไรไม่ตรงกันนะครับอารมณ์ฉุนเฉียวฉุนเฉียวง่ายนะครับสามแปดเป็นเลขคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นถ้าคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งต้องลงนะครับไม่ฉะนั้นความรักคุณจะมีปัญหานะครับถ้าเป็นคนโสดนะครับคุณต้องใช้เหตุผลนะครับการที่เราตามใจเขามากเกินไปนะครับหรือว่าเขาทำอะไรตามอำเภอใจแล้วเราไม่เคยบอกวันหนึ่งพอเรามาบอกมันจะมันจะทะเลาะกันนี่แหละคือปัญหานะครับเอาละนี่เรื่องความรักมันก็พูดยากนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานนะครับตำแหน่งการงานคนเกิดวันอังคารนะครับเปิดได้ดาวเกตดาวมฤตยูเลขเก้าเลขศูนย์นะครับคนวันอังคารนะครับการงานจะดีนะครับเดินทางไกลเรื่องการงานจะดีจะมีคำสั่งเข้ามานะครับใครขายของออนไลน์จะขายดีครับใครขายของเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าวัตถุมงคลจะขายดีครับใครขายยาอาหารเสริมจะขายดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณ
การงานทั่วไปนะครับจะมีอะไรฟลุกๆเข้ามาในชีวิตนะครับมีลูกค้าแปลกหน้ามาซื้อของมีออเดอร์เข้ามาเยอะๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบนะครับตำแหน่งโชคลาภนะครับลาภะลาภะเปิดได้เสาราหูเสาราหูเป็นคู่มิตรกันเบอร์ออกวันจันทร์คนวันอังคารมีโชคปานกลางครับเสี่ยงโชคซื้อลาภได้อยู่ในขั้นดีครับ ไปดูคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ
ค่ะ
ไปดูคนเกิดวันพุธนะครับคนเกิดวันพุธดาวพุธย้ายเข้าสู่ตำแหน่งกระดุมพระของตัวเองผมแปลคนวันพุธไว้เป็นสองข้างนะครับข้างหนึ่งจะมีข่าวดีเรื่องการเงินข้างหนึ่งนะครับจะมีคนมารบกวนคุณด้านการเงินแปลได้สองข้างครับเพราะคนวันพุธมันเกิดกันหลาย
ค่ะ
หลายราศีหลายนักษัตริย์มันจะแบ่งคนวันพุธเป็นสองกลุ่มครับแต่เหมือนกันคือเรื่องการเงินครับเอาละไปดูไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุคนเกิดวันพุธคนวันพุธก็จะมีสองเรื่องราวนี่แหละครับที่ผมพูดนะครับตำแหน่งตนุเปิดได้อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารคือความไม่สบายใจจุกจิกกวนใจความกังวลและความระแวงครับคนวันพุธนะครับระวังเรื่องความรักสามเศร้าระวังเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์การแทงข้างหลังการหักหลังนะครับไม่ดีนะฮะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามนี่เป็นไพ่ไม่ดีนะครับ ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินครับตำแหน่งการเงินคนเกิดวันพุธเปิดได้อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์แปลว่าอะไรครับแปลว่าร้อนอกร้อนใจการเงินของคนวันพุธจะร้อนดั่งไฟครับ ร้อนครับการเงินร้อนครับเครียดครับเหมือนไฟสุมขอนครับการเงินนะครับภายนอกดูดีภายในตอนนี้แย่เหมือนกันนะฮะแต่บอกใครไม่ได้ครับคนวันพุธเก็บอาการดีเหลือเกินครับ เอาละไปดูไพ่ใบที่เจ็ดนะครับตำแหน่งความรักนะครับปัตตานินะครับความรักเปิดได้เสาราหูนะครับเสาราหูคือคู่มิตรกันนะครับบางครั้งนะครับคนวันพุธนะครับความรักก็คือการเสียสละนะครับถึงแม้เราจะต้องเสียสละความสุขไปบ้างอะไรไปบ้างก็ต้องเสียสละนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องทำอะไรมากกว่าที่เคยเป็นก็ต้องยอมนะครับเพื่อประคองประคับประคองชีวิตครอบครัวส่วนคนโสดนะครับความรักคือการเสียสละคนที่คุณคบอยู่นะครับบางครั้งคุณอย่าไปคิดละเอียดว่าตั้งแต่คบเขาเราเสียอะไรเราได้อะไรนะครับความรักคือการให้และเสียสละจริงๆครับคนวันพุธนะครับ และคุณจะได้กลับมามากกว่าที่คุณเสียอย่างแน่นอนครับไปดูคนไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานกัมมะนะครับกัมมะการงานเปิดได้อาทิตย์อังคารเกตนะครับหนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้าการงานของคนวันพุธสัปดาห์นี้อุปปัญหาเยอะเลยครับอุปสรรคเยอะเลยครับของก็โอ้ยจะขายของนะครับไฟดับแดดออกฝนตกลูกค้ายกเลิกออเดอร์นะครับทำงานประจำก็งานเครียดเหลือเกินงานเก่าไม่เสร็จงานใหม่เข้ามานายก็ไม่เข้าใจว่าหาเอ้ยให้งานกูมางานเก่ากูยังไม่เสร็จมึงให้งานใหม่อีกแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะการงานไม่ดีนะฮะอยู่ภายใต้ความเครียดและความกังวลครับไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะครับเปิดมาสี่ใบยังไม่มีไพ่ใบไหนดีเลยครับ ใบที่ห้านะครับโชคลาภลาภะเปิดได้ดาวอังคารดาวมฤตยูเลขสามเลขศูนย์ครับเลขสามเลขศูนย์เป็นเลขอุบัติเหตุนะครับคนวันพุธนะครับโชคลาภดีไหมโชคลาภดีเสี่ยงโชคซื้อลาภได้แต่ระวังอุบัติเหตุและสุขภาพครับของมีคมการขับรถขับราต้องระวังให้ดีครับแต่โชคลาภมีมั่นใจการันตีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูคนเกิดวัน
ราหูค่ะ ใช่ไหม
ราหูพุธกลางคืนนะครับพระพุธย้ายครั้งนี้นะครับเข้าสู่ตำแหน่งอรินะครับคนวันราหูนะครับระวังให้มากคือคำพูด คำพูดนั้นบางครั้งนะครับมันอาจจะถ้าทำไม่ได้อย่าพูดนะครับคำพูดเป็นอรินะฮะถ้าทำไม่ได้อย่าพูดเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองระวังคนที่มาตกปากและคำอะไรกับคุณนะครับเขาจะบิดพลิ้วบิดพลิ้วข้อตกลงบิดพลิ้วสัญญาถ้าเรื่องนั้นสำคัญให้มีให้มีมัดจำให้มีสัญญานะครับเอาละไปดูไพ่ใบที่หนึ่งคนเกิดราหูนะครับตนุนะครับตนุเปิดได้พุธพฤหัสครับ ดาวพุธดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเทวีคนวันราหูสัปดาห์นี้นะครับเดินทางจะประสบความสำเร็จนะครับค้าขายการงานจะดีจะได้รับความเกื้อหนุนจากผู้อาวุโสผู้ใหญ่ลูกค้าความสำเร็จนี่ถือว่าดีนะเป็นเทวีไปสมัครงานก็ดีนะครับ เอาละไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินกระดุมพระเปิดได้ราหูเองการเงินของคนราหูเป็นธาตุลมพึ่งพาใครไม่ได้นะครับอัตตหิอัตโนนาโถการเงินนะครับจำไว้นะครับคนราหูเจ็บต้องจำเรื่องการเงินนะครับยามมีนะหมูหมากาไก่มาเต็มยามไม่มีหมายังเมินจำไว้นะครับคนราหูยังไงก็ตามนะครับการเงินเป็นธาตุลมต้องระวังให้ดีเงินมาเร็วไปเร็วที่สำคัญอย่าโลภเรื่องการเงิน
ค่ะ
ระวังนะครับอย่าโลภเรื่องการเงินจะค้าจะขายทำแต่พอดีเงินทองต้องรู้จักตายรู้จักแกล้งตายเก็บบ้างแอบบ้างเงินนะครับคนราหูแปลกพอรู้ใครรู้ว่าคุณหาได้มีเงินนะจะมีคนเดือดร้อนขึ้นมาทันทีไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งปัตตานีความรักครับความรักเปิดได้พระราหูพระเกศนี่คือโชคลาภครับไพ่ใบเดียวกับตอตอเลยครับ พระราหูพระเกศคือความโชคดีนะครับคนราหูนะครับทำอะไรร่วมกับคู่ครองจะมีโชค ไปทำสายมูด้วยกันจะดีนะชวนผัวชวนเมียไปไหว้ท้าวเวสไปไหว้พญานาคเขาบอกดีเฮงดังปังรวยนะครับและคู่ครองจะนำโชคมาให้นำความสำเร็จนำข่าวดีมาให้ถ้าเป็นคนโสดนะครับคนที่คุณคบอยู่จะมีข่าวดีมาให้คุณหรือนำโชคลาภอะไรมาให้คุณสักอย่างหนึ่งแหละนะครับจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณแปลอย่างนั้นก็ได้นะครับความรักดีอะว่างั้นเถอะนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานนะครับ ตำแหน่งการงานเปิดได้พระเกศดาวมฤตยูเลขเก้าเลขศูนย์เดินทางไกลดีจะมีข่าวดีแบบฟลุกๆเรื่องการงานทำงานออนไลน์ดีทำงานค้าขายดีทำงานเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็วัตถุมงคลจะดีมากครับ
ค่ะ
คนวันราหูนะครับเลขเก้าเลขศูนย์คือความโชคดีเรื่องการงานนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะนะครับ <coughs> โชคลาภจะมีไหมโชคลาภเปิดได้ดาวอังคารดาวศุกร์โชคลาภดีปานกลางหมายถึงซื้อเบอร์นะครับแต่สามหกเป็นโชคลาภด้านการประกอบอาชีพจับอะไรประสิทธิเมเป็นเงินเป็นทองสามคืองานหกคือเงินจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไม่จับอะไรไม่มีเงินไม่มีทองนะครับนี่คือคนวันราหูครับ
ค่ะ
เอาละไปดูคนเกิดวันพฤหัสครับพฤหัสคือเลขห้าเลขห้าคือพฤหัสครับจะมีนะครับ เอาละนะครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งนะครับคนเกิดพฤหัสนะครับตำแหน่งตานุนะครับตานุคือตัวเรานะครับเปิดได้อาทิตย์พฤหัสเกตครับอาทิตย์คือสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำพฤหัสคือความสำเร็จพระเกตคือความโชคดีคนพฤหัสจะมีข่าวดีครับจะมีข่าวดีจากการกระทำจะมีข่าวดีจากที่คุณรอคอยไว้เมื่อเดือนสองเดือนก่อนด้วยครับ ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินครับกระดุมพระนะครับขอบคุณไลค์หัวใจที่กดมารัวๆครับขอบคุณมากครับ ตำแหน่งกระดุมพระการเงินเปิดได้ดาวอังคารดาวพุธนะครับดาวอังคารดาวพุธเป็นดาวแห่งการพลิกแพลงคนวันพฤหัสจะต้องมีความพลิกพลิกแพลงเรื่องการเงินนะครับอาจจะต้องรู้อ่าเอาเงินก้อนนี้มาทำสิ่งนั้นเอาเงินก้อนนั้นมาทำสิ่งนี้รู้จักการวางแผนเรื่องการเงินสักนิดนะครับการเงินแบบสามสี่เป็นการเงินที่เป็นดาวคู่ศัตรูนะครับหาเงินได้เก็บไม่อยู่เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสต้องวางแผนให้ดีนะครับเรื่องการเงินทั้งเงินที่จะหาทั้งเงินที่จะจ่ายนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาและระวังจะมีปากเสียงเรื่องการเงินกับญาติพี่น้องด้วยครับหรือคนใกล้ตัวนะครับ ไปดูไพ่ใบที่เจ็ดนะครับตำแหน่งปัตตานีความรักความรักนะครับเปิดได้สามศูนย์นะครับดาวอังคารดาวมฤตยูความรักแบบสามศูนย์แปลได้สองแบบครับหนึ่งคู่ครองของคุณไม่สบายหรือได้รับอุบัติเหตุสองตัวคุณและคู่ครองจะมีปากเสียงขัดแย้งกันนะครับจะมีปากเสียงขัดแย้งกันนะครับเถียงกันเป็นธาตุลมนะครับเถียงกันนะครับแล้วก็เห็นอะไรก็ขัดแย้งกันไปหมดมีปากเสียงกันบางคนอาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมืออย่าทำนะครับส่วนคนโสดนะครับคนที่คบคุณคบอยู่นะครับจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องอดีตนะครับและก็เรื่องใหม่ๆก็เข้ามาสมทบทำให้มันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายต้องระวังด้วยนะครับคนโสดคนโสดมีความสัมพันธ์มันยังไม่แน่นแฟ้นนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานครับตำแหน่งการงานเปิดได้ดาวเกตดาวมฤตยูนี่มันไพ่ใบเดียวกับคนราหูและอยู่ที่เดียวกันเลยเหลือเชื่อมากครับ
ค่ะ
คนพฤหัสนะครับพระเกตคือความโชคดีอยู่ตำแหน่งการงานจะมีความโชคดีเรื่องการงานนะครับคนพฤหัสนะครับตอนนี้คนพฤหัสกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับซุ่มต่อไปครับอย่าบอกใคร บอกก็มีแต่คนใส่มีคนดูถูกเหยียดหยามไม่ต้องบอกครับคนวันพฤหัสใครทำของใครทำค้าขายออนไลน์ใครทำเกี่ยวกับเดินทางไกลหรือต่างประเทศจะดีครับจะดีนะครับเลขเก้าสิบจะมีความโชคดีเรื่องการงานไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะครับตำแหน่งโชคลาภนะครับ นี่มันไพ่ใบเดิมเลยเนี่ยสามกับหกทำไมเปิดได้ไพ่ใบเดิมกับคนราหูหมดเลยครับสาม หกก็คือสามคืองานหกคือเงินจะมีโชคลาภเรื่องการงานการเงินจับอะไรเป็นเงินเป็นทองถ้าไม่จับอะไรก็ไม่ได้เงินไม่ได้ทองคำพูดที่ผมพูดไปเมื่อกี้เองโชคลาภของคนพฤหัสดีไหมถ้าเสี่ยงโชคซื้อลาภวันที่หนึ่งนี้ดีปานกลางครับ
ค่ะ
มันเหลือเชื่อนะเปิดได้ไพ่ใบเดิมที่ตำแหน่งเดิมถึงสองใบนี้ถือไม่ไม่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าไพ่มีหกสิบเก้าใบสับแล้วสับอีกนะครับเรียงแล้วเรียงอีกนะครับเอาละนะที่หนึ่งนะครับตำแหน่งตนุตนุคือตัวเราคนมาสุขเปิดได้ไพ่อะไรก็ถ่ายอันนั้นแหละนะครับเปิดได้
ค่ะ
นี่ก็ซ้ำนะฮะพระพุธพฤหัสไพ่เดียวกับคนราหูเลยครับสี่ห้าคนวันศุกร์นะครับสัปดาห์นี้นะครับเดินทางดีพูดจาดีเจรจาดีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูจะมีข่าวดีเรื่องกับเรื่องการค้าเรื่องเจรจาไปสมัครงานไปยืมตังคนไปทวงตังคนจะสำเร็จครับ ไปดูไพ่ใบที่สองนะครับตำแหน่งการเงินการเงินเปิดได้พระราหูก็ซ้ำเหมือนกันครับเห็นไหมซ้ำเลยนะฮะพระราหูเป็นธาตุลมคนมาสุขตอนนี้นะครับอยากได้เงินสักก้อนนึงนะครับเอามาแก้ปัญหาชีวิตเอามาลงทุนเอามาทำอะไรก็แล้วแต่ไอ้เงินสักก้อนที่คุณว่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มาครับระหว่างที่ไอ้เงินสักก้อนยังไม่มาเนี่ยนะครับเอาเงินที่มันเล็กกว่าก้อนนั้นนะก่อนนะครับเงินร้อยเงินสองร้อยเงินพันทำไปก่อนครับเพราะว่าการเงินเป็นธาตุลมตอนนี้บอกตรงๆว่านะครับมาเร็วไปเร็วเหลือเกินครับและเงินก้อนใหญ่ที่คุณรอคอยยังไม่มาฮะจำไว้นะครับไม่ว่าคุณทำอะไรเงินก้อนใหญ่ยังไม่มาครับราหูเป็นธาตุลมมันมีแต่ลมฮะมันมีแต่ข่าวฮะตังยังไม่มาครับ
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักเปิดได้อาทิตย์จันทร์ศุกร์ครับความรักแบบอาทิตย์จันทร์ศุกร์ดีไหมดีความรักแบบนี้ก็เรียกว่าความรักกลับมาเข้าอกเข้าใจกันนะครับ คนที่คุณอ่าสามีคุณหรือภรรยาคุณนะครับช่วงนี้นะครับเขาจะช่วยเหลือคุณบางคนช่วยเหลือเรื่องการเงินบางคนช่วยเหลือเรื่องงานบ้านบางคนช่วยแบ่งเบาภาระคุณพูดดีๆกับคุณนี่ถือว่าดีความรักดีถ้าเป็นคนโสดนะครับ คนที่คุณคบอยู่นะครับช่วงนี้เขาจะอาจจะให้สิ่งของคุณซื้อของมาให้พาคุณไปเที่ยวนี่ถือว่าดีนะครับ ไพ่ตำแหน่งที่สิบตำแหน่งกรรมะการงานนะครับการงานเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสศุกร์นะครับการงานเป็นหนึ่งห้าหกนะครับจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับจะได้ลาภจากลูกค้าจะมีลูกค้าก็มาซื้อของจะมีคนมาสั่งออเดอร์จะได้เบี้ยเลี้ยงจะได้ โอ ที หนึ่งห้าหกเป็นการงานที่ดีครับ จะมีอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับค้าขายก็ค้าขายดีครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภเปิดได้ดาวพฤหัสดาวมฤตยูนะครับห้าศูนย์ ห้าศูนย์ดีไหมห้าศูนย์ดีปานกลางไม่ใช่เลขที่โชคลาภดังปังเปี้ยงซื้อหวยซื้อเบอร์ซื้อด้วยสติอย่าโลภคนวันศุกร์ช่วงนี้นะครับทำอะไรโลภทำอะไรยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ครับเลขห้าเลขศูนย์เป็นเลขโชคลาภที่ดีปานกลางครับและย้ำอีกครั้งว่าคนวันศุกร์สัปดาห์นี้ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสคนที่คุณนับถือจะนำโชคลาภมาให้ครับโอเคไปดูคนวันเสาร์นะครับ
อืม
ดาวพุธย้ายครั้งนี้นะครับสะบัดตัวออกจากตำแหน่งอรินะครับคนวันเสาร์ที่ดวงตกไม่นานนะกำลังจะกลับมาฟื้นแต่คนวันเสาร์ช่วงนี้นะครับรอคอยนะครับบางคนรอคอยงานบางคนรอคอยเงินบางคนรอคอยอะไรบางอย่างยังต้องรอต่อไปครับดาวพุธย้ายครั้งนี้หมายถึงการรอคอยครับแต่ระหว่างที่คุณรอคอยนั้นคนวันเสาร์นะครับก็มีเขาเรียกว่ามีอย่างอื่นเข้ามานะครับคนวันเสาร์เนี่ยตอนนี้เขากำลังคิดจะทำอะไรหลายๆอย่างรวมตัวเฉพาะหาการหารายได้เพิ่มการหารายได้ที่สองคนวันเสาร์เนี่ยตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ดวงกำลังจะเปิดนะครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุครับตำแหน่งตนุเปิดได้ดาวจันทร์ดาวพฤหัสนะครับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แห่งการรอคอยไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ที่ไม่สมหวังนะครับ ไพ่ไม่สมหวังคนวันเสาร์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่คนอาวุโสลูกค้าเจ้านายจะให้โทษคนผิวขาวเหลืองจะนำความโชคร้ายมาให้นะครับการเงินการทองไม่เป็นไปอย่างที่คิด
ค่ะ
แปลตรงๆอย่างนั้นเลยนะครับการงานผู้ใหญ่จะตำหนิลูกค้าจะมาว่ากล่าว นะครับไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินนะครับตำแหน่งการเงินไปได้อาทิตย์จันทร์ราหูสุริยันบพาจันทร์บพาราหูบพาเป็นการเงินแบบได้มาจ่ายไปไม่ดีภาระมากคนมาสองนะครับการเงินได้มาจ่ายไปภาระมากและคนมาสองตอนนี้นะครับสิ่งที่คุณจะต้องระวังที่สุดคือ คุณอย่าเอาปัญหาซุกไว้ใต้พรมปัญหานะมีแต่คุณพยายามหลอกตัวเองว่าปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีสิ่งสิ่งนี้อย่าทำปัญหาบางอย่างแก้ช้าแก้ยากแก้เร็วแก้ง่ายคุณจำผมไว้นะอย่ากลัวเป็นฝีต้องบีบ มันเจ็บทีเดียวแต่มันหายถ้าคุณโอ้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 คุณไม่บีบมันจะยิ่งใหญ่จำไว้นะครับปัญหานี้เหมือนฝีครับไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งความรักปัตตานีครับตำแหน่งความรักเปิดได้พระอาทิตย์พระเกตความรักแบบคนวันเสาร์นี้เป็นความรักแบบเก็บกดมีความเครียดมีความกดดัน
ค่ะ
ต้องการอะไรก็ไม่พูด เพราะคุณกลัวนะครับ คุณกลัว คุณกลัวความ คุณกลัวปัญหา คุณกลัวความขัดแย้ง คุณตอนเนี้ยความรักของคุณไม่เป็นไปตามธรรมชาติครับ คนโสดก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณกำลังกลัว คุณกำลังระแวง คุณกำลังเครียด ความรักเป็นไปแบบ ความรักถ้ามันต้องกลัว มันต้องระแวงเนี่ย ไม่มีความสุขหรอกครับ เพราะฉะนั้นจงอย่ากลัว จงอย่าระแวง มีอะไรให้คุยกันปรึกษาหารือกันนะครับ ค่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ก็เลิกกันก็แค่นั้นเองฮะ นะครับ ไปหมายถึงคนโสดนะครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบ ตำแหน่งการงานนะครับ กัมมะนะครับ การงานเปิดได้นะครับ พระพุธพระพฤหัส การงานคนเกิดวันเสาร์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ลูกค้าจะกลับมา คุณจะได้ออเดอร์รายใหญ่ ถ้าทำงานประจำเจ้านายจะมอบหมายงานที่ดีให้ ได้รับคำชม ได้รับเบี้ยเลี้ยง ได้รับ โอ ที นะครับ ไปสมัครงานจะได้งานอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ด ลาภะโชคลาภนะครับ คนมาสอบมีโชคลาภไหม เบอร์ออกวันจันทร์คนมาสอบมีโชคลาภ ผมการันตีเลยครับ เปิดได้ดาวพฤหัสดาวมฤตยูนะครับ ไพ่ใบนี้เป็นดาวโชคลาภครับ
ค่ะ
อย่าซื้อหลายเลขครับ คนมาสอบจำผมไว้นะครับ โชคลาภดีครับ อ่ะนะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ นอนหลับฝันดีเจ้าที่มาบอกเลขบอกเบอร์ครับ สาธุ สาธุ สาธุ